Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alljit Podcast กับรายการ Learn and Share เราจะมาพูดคุยและแชร์เกี่ยวกับ topic ที่น่าสนใจค่ะ วันนี้อยู่กับไมค์และก็พี่เจนค่ะ
ค่ะ ซึ่งเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้เนี่ยมันเกิดเนื่องมาจากว่าเมื่อวันที่ สิบแปด
อ
พฤษภาคืมเนอะที่ผ่านมาก็มีเรื่องที่น่ายินดีมากๆเกิดขึ้นสำหรับชาว
ม
Swiftie หรือว่าแฟนคลับ
อืม
Taylor Swift นั่นเอง
ใช่ค่ะ
อืมเพราะว่าเชื่อว่าทุกคนน่ะต้องเคยได้ยินเพลงของ Taylor Swift อยู่แล้ว
อืม
เนอะอย่างเพลง You Belong With Me Blank Space Begin Again หรือ Back to December นะคะเออน้องมาอยากร้องเพลงไหม
อืม ไม่ดีกว่าค่ะพี่เจน <laughs> เนอะถึงแบบว่าเราไม่ได้ตั้งใจที่จะฟังแต่ว่ามันก็จะไปเดินเออไปเดินห้างแล้วก็ติดหูอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบเออเปิดเปิดมาสำหรับเพลงของคนนี้นะคะ
ติดหู อืม
ซึ่งคนที่เราจะพูดถึงวันนี้นะคะ Taylor Swift เนาะเป็นคนที่มากด้วยความสามารถมากๆเลยค่ะพี่เจน
อืม
เขาเป็นคนที่แต่งเพลงด้วยภาษาที่มีความสละสวยมีพรสวรรค์ทางดนตรี
จริง
Taylor Swift นะคะได้เข้ารับปริญญากิตติมศักดิ์สาขา Fine Arts จาก New York University ค่ะที่สนามกีฬา Yankee Stadium ในวันนั้นเนี่ยเทเลอร์ได้รับเกียรติให้ขึ้นไปกล่าวคำให้โอวาทในวันรับปริญญาต่อหน้าบัณฑิตคนอื่นๆค่ะพี่เจนจนกลายเป็นที่พูดถึงผ่าน
อือหือ
แฮชแท็ก twenty-two graduation และ congratulation Taylor พุ่งทะยานติดเทรนด์ Twitter เลยค่ะซึ่งคำกล่าวของเทเลอร์เนี่ย
อืม
ค่อนข้างที่จะ was a precious world of quality มากๆเลยค่ะเป็นคำพูดที่ล้ำค่าแล้วก็มีคุณภาพมากๆเลย
อือหือ
แต่ว่าไม่ใช่อยู่ๆดีๆเทเลอร์ก็ได้รับปริญญากิตติมศักดิ์นะคะทางมหาลัย เอ็น วาย ซี อ่ะก่อนหน้านั้นเขาได้มีการเปิดหลักสูตร Taylor Swift ด้วยถึงจะเปิดในระยะสั้นๆแต่ก็มีคนลงทะเบียนเป็นจำนวนมากยิ่งเป็นสิ่งที่ตอกย้ำถึงความประสบความสำเร็จของ Taylor Swift ด้วยค่ะ
เออเพราะว่าจริงๆแล้ว Taylor Swift สำหรับพี่นะเขาเป็นผู้หญิงที่เรียกว่าแบบมี story มีเรื่องราวมากๆเลยนะเพราะว่าจากที่เราดูข่าวต่างๆหรือแบบรับรู้มาเรื่องราวของ
อืมใช่ อืม
Taylor มาเขาเขาผ่านเรื่องราวต่างๆมามากมายจริงๆเนอะกว่าที่จะมาประสบความสำเร็จ
ใช่ อืม ทั้งเรื่องราวที่ดีแล้วก็การโจมตีในในด้านกระแสลบด้วย
ใช่ ใช่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆนานาเนาะ
อืม หรือไม่ก็ข่าวแบบกอสซิบเออเรื่องเพื่อน
เพื่อน อ่ามีเพื่อนมีทะเลาะกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยบ่อยเลยอะไรเงี้ยจริงๆเขามันคง
ใช่
toxic กับเขามากนะ
อืมใช่
ถ้าเราโดนเรื่องร้ายๆแบบนั้นน่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเขาก็ยังยืนหยัดแล้วก็ผ่านมันมาได้แล้วก็เป็นคนที่พอเขามากล่าว
ใช่
speech เรารู้เลยว่าเออเขาเขาเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีจนเขาผ่านเรื่องราวต่างๆมาถึงวันนี้ได้อะไรเงี้ย
อืม ใช่ เพราะว่าเรื่องราวต่างๆที่มันโจมตีหรือว่าโหมกระหน่ำใส่เขาอ่ะมันทำให้เขาเป็นที่คนที่แบบสตรองอย่างทุกวันนี้ใช่ค่ะ
อืมใช่
วันนี้นะคะไมค์กับพี่เจนเลย อยากที่จะหยิบยกคำกล่าวโอวาทของ Taylor Swift ที่มอบให้กับบัณฑิตค่ะ มันค่อนข้างที่จะทัดใจแล้วก็ฮีลใจสำหรับทุกๆคนเลย อืม แล้วก็สำหรับใครที่อยากอ่านเต็มๆนะคะ สามารถอ่านได้ที่ Taylor Swift เอ็น วาย ยู Commencement Speech Read the Full Transcript ค่ะ เริ่มด้วยอันแรกกันเลยค่ะ คือเราไม่ได้สำเร็จด้วยตัวคนเดียว ซึ่งไมค์ค่อนข้างชอบอันนี้มากๆเลยค่ะ เป็นคำที่เทเลอร์บอกว่าเราต่างเป็นผ้านวมที่ถูกเย็บขึ้นจากความรัก คนที่เชื่อในอนาคตของเรา และคนที่แสดงความจริงใจและเห็นใจหรือพูดความจริงแก่เราในเวลาที่ยากเย็นที่สุด ซึ่งมาย้อนมองกลับไปทำให้นึกถึงหลายๆคนที่สำคัญในชีวิตของเราเลยค่ะ ทั้งคนที่ทำดีกับเรามากๆ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวมิตรภาพที่ดีที่ผ่านมา
อือหือ
หรือแม้กระทั่งคนที่เคยใจร้ายกับเรา คนที่ทำให้เราเสียน้ำตา พวกเขาล้วนเป็นเบื้องหลังความสำเร็จของเรา ถึงระยะทางอะค่ะ กว่ามันจะสำเร็จมันก็จะมีความขรุขระบ้างเนาะ ไม่ได้แบบโรยด้วยกลีบกุหลาบอยู่แล้วอะ
กลีบกุหลาบอือหือ
แต่ว่าถ้าเราไม่ได้พวกเขาเหล่านั้นอะตัวเราก็อาจจะไม่ใช่เป็นเราอย่างทุกวันนี้ก็ได้ อืม
ใช่กว่าจะสำเร็จได้มันเรามันต้องมี background อยู่แล้วเนาะ
ใช่
มีทั้งคนที่แบบช่วยเหลือ
อืม คนที่รักเราแล้วก็คนที่เกลียดเรา
หรือว่าบางคนที่แบบไม่ได้ถึงกับเกลียดแต่ก็
ไม่ชอบเราบ้างแหละ บางทีเราก็อาจจะเป็นคนที่นิสัยไม่ดีสำหรับคนอื่น
เออเรียกว่าพี่พี่อาจจะมองว่าแบบเป็นคนที่ช่วยสร้างสร้างเราในวันนี้ดีกว่าบาง
อืม อืม
บางทีเขาก็ไม่ได้เกลียดแล้วนะเขาแค่ไม่ชอบเราหรือว่าบางทีความสัมพันธ์ของเรากับเขาเขาก็ไม่ได้เกลียดหรอกแค่มันไม่ดีมันไม่ดีต่อเราทั้งคู่เฉยๆมันก็
อืม ใช่
มันก็เลยทำให้เราได้เรียนรู้ว่าเออ วันเนี้ยที่เรามีวันเนี้ยที่เราเป็นเราก็ได้เรียนรู้จาก หลายๆคนที่ทั้งมอบความรัก
อืม ใช่
ความชอบความไม่ชอบให้เราเนาะ
มอบหลายๆความรู้สึกให้กับเราเนาะอืม
อืม
ต่อไปนะคะ ไม่มีใครได้ทุกสิ่งที่หวังไว้ค่ะ อันนี้ก็ตรงตัวมากๆเลย เชื่อว่าทุกคนต้องมีสิ่งที่หวังไว้แหละ ตั้งแต่เด็กเลยอะจนเราโต ตอนเด็กเราก็หวังว่าเราอยากโตมาเป็นผู้ใหญ่แบบไหน อยากทำอาชีพอะไร อยากสำเร็จตอนอายุเท่าไหร่ อยากมีความรักที่ดี แต่เมื่อโตขึ้นนะคะ เรามาค่อยๆซึมซับกับคำว่า โลกมันใจร้าย แล้วก็ ไม่มีอะไรที่ยุติธรรมกับเราทุกๆอย่าง เกินกว่าที่เราได้จินตนาการ
อืม
เกินกว่าที่เราได้คาดหวังไว้ตอนเด็กๆอะค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วอะโลกเนี่ยมันใจร้ายกับเรามากๆเลยอะไม่อยากให้ทุกคนมานั่งใจร้ายกับตัวเอง อืม อยากให้ทุกคนได้พยายามยินดีกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น หรือถ้าอยากแสดงความรู้สึกอะไรก็แสดงออกมาได้เลยค่ะ ความรู้สึกไม่ชอบ ความรู้สึกโกรธ ไม่ต้องโกหกกับตัวเอง แล้วก็พยายามที่จะโฟกัสกับการอยู่กับปัจจุบันดีกว่า ที่จะไป นึกถึงอดีตที่ทำร้ายเรา หรือว่ากังวลกับอนาคตมากเกินไป
อือหือ อืม
อืม
เออเพราะประโยคเนี้ยมันคือจริงเลยมันคือตามหลักความเป็นจริงของการใช้ชีวิตเลยคือเราไม่มีทางที่จะได้ทุกสิ่งที่หวัง
อืม ใช่ค่ะ
ใช่ปะอืม แล้วเชื่อว่าทุกคนมันคงผิดหวังในแต่ละช่วงระยะเวลามาอยู่แล้ว
อืม
สมมุติตอนเด็กอนุบาลผิดหวังว่าแบบโอ๊ยเพื่อนไม่เล่นด้วยนี่ผิดหวังแล้วนะ
อืม
เออเพื่อนโกรธเพื่อนงอนนี่ก็ผิดหวังแล้วนะ
ใช่เพื่อนงอนหรือว่าเพื่อนแย่งของเล่นของกินที่ชอบนี่ก็ผิดหวังแหละ
เออนี่ผิดหวังมากเลยนะตอนเด็กไล่ขึ้นมาประถมอะไรเงี้ยทะเลาะกับเพื่อนอ่ะก็โกรธอ่ะหรืออาจจะมีความรักแบบเด็กมาก
อืม อืม เออแบบสมชายไม่ชอบเรากลับอ่ะ <laughs> เออ
puppy love เออ เราก็เสียใจมากนี่เราก็ผิดหวังมากนะโลกมืดไปหมดเลยนะตอนเด็กๆอ่ะแล้วถ้าไล่มา
ใช่ค่ะ อืม พอมต้นมปลายอย่างเงี้ยเราอาจจะ
เรื่องเรียนไหม
อืมเรื่องเรียนแบบไม่ได้ตามที่คาดหวังไว้หรือแม้กระทั่งทะเลาะกับพ่อแม่ในช่วงของเราเป็นวัยรุ่นอะไรแบบนี้เนาะ
อืม เออ เราก็ไม่ได้ทุกสิ่งที่หวัง
อืม
แล้วถ้าสมมติว่าถามมายว่า เวลามายเป็นมายตอนเนี้ยในอายุเท่าเนี้ย
ค่ะ
เวลาที่ไม่ได้ทุกสิ่งที่หวังแบบหนักสุดๆอะ
อืม
มายมีอาการยังไงแล้วจัดการกับมันยังไงนะเวลา moment อายุช่วงเท่าเนี้ย
อืม
พี่เชื่อว่ามันน่าจะดีขึ้นจากเมื่อก่อน
อืม ในช่วงอายุเท่านี้นะคะก็ต้องบอกว่าเป็น
อือฮึ
กำลังยี่สิบต้นๆ
อืม
อืม <laughs> ความรู้สึกก็จะแบบว่าถ้าผิดหวังเนาะมันก็จะทุกเชื่อว่าทุกคนคงจะแบบ เหมือนเรามีโลกอยู่ใบหนึ่งแล้วอยู่ดีมันก็แบบพังลงไปเลยอ่ะเออมันก็จะทำให้รู้สึกดาวแล้วก็ดิ่งไปสักพักเลยค่ะถึงปากจะบอกว่า
อือฮึ
ต้องอยู่กับปัจจุบันเนาะมันเป็นคำพูดที่ง่ายเนาะแต่ว่าเวลาจะทำอ่ะโหยากยากมากอืม
ง่าย ใครก็พูดได้ไหมอยู่กับปัจจุบันนะอย่างเงี้ย
เออแบบพี่เจนไม่ว่าจะเจออะไรแต่ต้องอยู่กับปัจจุบันนะคือแบบ
อืม
มันเป็นคำพูดที่ออกมาจากปากที่เออ มันใช้ปลอบใจตัวเองได้แล้วก็ปลอบใจคนอื่นแต่ว่ากว่าจะทำให้อยู่กับปัจจุบันได้อะมันยากมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังถือว่าเป็นคนที่รับมือกับความผิดหวังที่ไม่เก่งไม่เก่งสักเท่าไหร่อืมซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับมายคือเวลา
อืม อือฮึ
อ่าฮะใช่มันอาจจะเป็นคำพูดที่แบบว่าค่อนข้างเบสิกนะว่าเวลาจะช่วยเยียวยาทุกอย่างเอง ตอนเด็กๆก็แบบไม่จริงอะนานเท่าไหร่ก็เยียวยาไม่ได้หรอกแต่พอโตขึ้นเรื่อยๆก็รู้ว่าเออเวลามันช่วยมันช่วยจริงๆนะ
อือฮึ
เดือนหนึ่งหกเดือนปีหนึ่งยิ่งเวลาผ่านไปเท่าไหร่เรายิ่งค่อยๆแบบตกตะกอนแล้วก็ค่อยๆลืม อาจจะไม่ลืมแต่ว่ามันทำให้เราดีขึ้นไม่ได้แบบจมกับสิ่งสิ่งนั้นแล้วอะแล้วก็นอกจากเวลาก็คงต้องเป็นตัวของเราเองเนี่ยแหละ ถ้าเกิดว่าเรายังจมอยู่แล้วก็บอกกับตัวเองว่าทำไม่ได้หรอกทำไม่ได้หรอกเงี้ยมันก็จะหลุดพ้นจากสิ่งสิ่งนั้นไม่ได้สักทีอะค่ะอืม
อือฮึ อืมอืม
สิ่งสำคัญเลยก็คือตัวเราอันดับหนึ่งแล้วก็เวลาก็จะช่วยเราอีกทีหนึ่งอืม
อืม แล้วมามองว่าการรับมือกับความผิดหวังนะตอนเด็กๆกับตอนเนี้ยมายดีขึ้นปะ
ดีขึ้นไหมเหรอ ก็อาจจะดีขึ้นเพราะว่าตอนเด็กๆเราค่อนข้างที่จะฟูมฟายแล้วก็ผลักไสคนอื่นออกไป
อืม
อืมแต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเรามี
อืม
support ที่ดีเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ตัวคนเดียวขนาดนั้นอืมใช่ก็คงรู้สึกว่าพอยิ่งโตขึ้นเท่าไหร่เราก็ยิ่งเรียนรู้ที่จะรับมือแล้วก็ไม่พยายามทำให้ตัวเองเป็นคนที่ดิ่งดาวขนาดนั้นอืมใช่ค่ะ
อืม อืม อืมอืมแล้วพี่ก็อยากให้มายแบบจำคำตอบของตัวเองณวันนี้ไว้แล้วก็ ลองเปรียบเทียบกับตัวเองในวันข้างหน้าดูดีเฮ้ยว่าเรารับมือกับความผิดหวังได้ดีขึ้นไหมจากประสบการณ์
เออ ใช่ อืม
ที่ผ่านๆมาในชีวิตอะไรเงี้ยเหมือนกับเทเลอร์เลยอะแล้วก็แบบก็อยากจะชวนทุกคนที่ฟังอยู่ว่าเอ้ยลองสำรวจตัวเองกันดูว่าณวันเนี้ยถ้าสมมติว่าเรามีเรื่องผิดหวังอะ ในอดีตกับปัจจุบันอะ เราจัดการกับมันได้ดีขึ้นไหมหรือว่า
อืม อืม
เรายังจัดการกับมันได้เหมือนเดิม เลย อืมยังไม่ดีขึ้นหรือว่า ยังจัดการกับมันได้ไม่ดีไม่ไม่ดีเท่าที่ควรเนี่ยก็ไม่มีใครตัดสินได้นอกจากตัวเอง
อืม ใช่ค่ะนอกจากตัวเราเองเนาะอย่างให้อย่างที่พี่เจนบอกเลยว่าอยากให้
อืม
recheck ตัวเองตลอดอืม
อืม
และอย่างของพี่เจนพี่เจนว่าพี่เจนจัดการได้ดีขึ้นไหม
พี่ฉันว่าพี่จันจัดการได้ดีขึ้นนะ
อืม
อืมจัดการได้ดีขึ้นมากนะสำหรับสำหรับเมื่อก่อนมันคงแบบจมกว่านี้หรือหรือเสียใจกว่านี้หรือรู้เสียความรู้สึกกว่านี้เออเสียดายกว่านี้มันคงจะรู้สึกรู้สึกเสียทุกอย่างอะเหมือนเสียใจเสียดาย
อืม อืม สูญเสีย
สูญเสียเออรู้สึกเสียหมดเลย
อืม
แต่พอมาวันเนี้ยก็มาคิดว่ามันก็มันก็ไม่ได้เสียอะไรเนาะ
อืม
อืมมันก็พอคิดตามความเป็นจริงกับตัวเองด้วยนะแล้วก็ลองมองมันอีกแง่มุมหนึ่งก็จะรู้สึกเออมันก็คงเป็นธรรมดาก็ต้องเสียบ้างแหละ
อืม
แต่คงก็ไม่ได้เสียทั้งหมดนี่หว่าหรือบางอย่างมันไม่ได้เสียเลยนะแต่มาคิดอยู่อย่างเดียวว่าเสียไปแล้วอะนึกออกไหม
อืม เออบาง บางอย่างเราอาจจะได้อะไรกลับมาด้วยซ้ำ
ใช่ใช่นั่นแหละพี่ก็มองว่าพี่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆน่าจะเป็นเพราะประสบการณ์หรือหรือช่วงจังหวะชีวิตอะไรเหล่านี้อะอืม
อืม ค่ะ ต่อไปนะคะคือเรียนรู้ที่จะอยู่กับความอับอายจากความพยายามค่ะ ถ้าเราได้ลองมองย้อนกลับไปในตอนที่เราเป็นเด็กหรือว่าตอนที่เราเคยพลาดพลั้งทำอะไรบางอย่างที่เราพูดไม่คิดบ้างเช่นเคยพูดจาแบบบูลลี่เพื่อนในตอนเด็กๆเนาะ
เด็กๆของพี่ก็เคยนะหรือรอชื่อพ่อแม่เพื่อนพี่เคยอ่ะ
เออแบบ ใช่แบบเหมือนตอนเด็กเราไม่ได้รับการ educate อะแบบ ไอ้อ้วนไอ้แว่นไอ้อะไรเงี้ยเชื่อว่าทุกคนต้องเคยแหละเออใช่ไหม
เออ เออ อืมอืม
แล้วก็เป็นคนที่นิสัยไม่น่ารักสำหรับคนอื่นหรือแม้กระทั่งตัวเองด้วยนะ
อือหืออือหือ
อืม ถึงจะผ่านมานานยังไงอะตัวเราก็คงจะหนีความรู้สึกเหล่านั้นไม่พ้น หรือว่าถึงผ่านมานานมากๆแล้วอะแต่ก็จะลบยังไงก็ไม่ออกไปอะบางอย่างมันก็ยังฝังอยู่ในจิตใจของเราในความรู้สึกของเราอยู่อะค่ะ ถ้าเราเปลี่ยนจากการลบหรือว่าหนีสิ่งนั้นออกไปแต่เป็นการที่เราเรียนรู้และก็อยู่กับมันในความอับอายเหล่านั้นเพื่อที่จะพัฒนาหรือว่าไตร่ตรองให้กลายเป็นเราในเวอร์ชันที่ดีที่สุดในทุกวันเนี้ยมันก็น่าจะดีกว่าการที่เราลบหรือว่าหนีสิ่งเหล่านั้นออกไปอืม
อืม อือหือเออ ต่อมาที่เทเลอร์กล่าวไว้นั่นก็คือเรื่องของ ความผิดพลาดไม่ใช่ความล้มเหลวโลกยังไม่แตกสักหน่อย
อืม
จริงๆแล้วเทเลอร์อะค่ะเขาแชร์ประสบการณ์ความสำเร็จของเขาเนี่ยตั้งแต่อายุสิบห้าให้ฟังว่าในฐานะคนที่เริ่มชีวิตสาธารณะตั้งแต่อายุสิบห้ามันมาพร้อมกับราคาที่ต้องจ่ายและราคานั้นคือคำแนะนำมากมายที่ฉันไม่พึงประสงค์ว่าสมัยเริ่มดังใหม่ๆอ่ะเธอถูกเปรียบเทียบให้เป็นต้นแบบแล้วก็ถูกคาดหวังอย่างสูงจากทุกคนเธอรู้สึกเหมือนกับว่าถ้าฉันไม่ได้ทำอะไรที่ผิดพลาดเด็กทุกคนในอเมริกาก็จะเติบโตเป็นนางฟ้าที่สมบูรณ์แบบ
อืม อืม
อืม แต่ถ้าฉันทำพลาดทำไม่ดีอ่ะ ทั้งโลกจะแตกออกและทุกอย่างจะกลายเป็นความผิดของเทเลอร์ อืม
อืม
อ่ะ พูดถึงท่อนนี้ก็ขอหยุดก่อน แล้วก็มาลองวิเคราะห์ดูก่อนว่ามันเป็นยังไงใน ในพี่พี่พี่รู้สึกว่าหลายๆคนเลยอ่ะต้องเจอความรู้สึกเหมือนเทเลอร์แน่นอนอ่ะ
อืม
คือรู้สึกว่าถูกคาดหวังตั้งแต่เด็กเหมือนกัน
อืม
แต่อะเทเลอร์อาจจะเป็นในฐานะศิลปินต้องเป็นตัวแบบต้นแบบที่ดีของคนในประเทศ
อืม
แต่สำหรับเราแล้วก็หลายๆคนเนาะก็อาจจะถูกคาดหวังว่าเธอต้องเรียนเก่งเธอต้องสอบให้ได้เข้ามหาลัยที่ดีเธอต้องมีเกรดที่แบบโอ้โหพ่อแม่ต้องภูมิใจเงี้ยเธอต้องทำแบบนี้ทำแบบนั้นนะแล้วเธอต้องทำตามด้วย
อืม อืม อืม
เออถ้าสมมติว่าไม่ทำตามหรือทำตามไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็กลายเป็นคนที่
ไม่ดีไปเลย
ไม่ดี เช่นตอนเด็กๆต้องเรียนเก่งอย่างที่พูดไปใช่ปะเป็นเด็กนักเรียนห้ามแต่งหน้าอะถ้าแต่งหน้านี่เธอไม่ดีนะ
อืมต้องเป็นเด็กที่แบบว่า
เธอต้องฟังฉันเธอห้ามแต่งหน้าเออหรือว่าโตจนป่านนี้แล้วต้องมีบ้านต้องมีรถดิคือถูกคาดหวังไง
เออ อืม
ถูกปะเออพอถูกคาดหวังพอไม่มีก็ถูกต่อว่ากลายเป็นความผิดของเธอแล้วล่ะมันเป็นความผิดพลาดของเธอเธอสมมุติเธออายุสามสิบแล้วเธอยังไม่มีบ้านเธอยังไม่มีรถเลยอ่ะเธอผิดแล้วนะ
อืมทำไมเธอยังไม่มีเงินเก็บล่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออเธอผิดแล้วนะถูกปะถูกคาดหวังเหมือนกันแต่ในรูปแบบที่ต่างจากเทเลอร์
อืม
อืมหรือแม้แต่อีกอันนึงที่ดูว่าแบบแย่เหมือนกันก็คือแม้แต่คนที่แต่งงานแล้วแล้วหย่าร้างอ่ะเออ
อืม
แล้วเราเราไปรู้สึกว่าเขาคนนั้นอะชีวิตล้มเหลวนะ
อืม
ถูกปะ
การเลิกลาไม่ได้แปลว่าล้มเหลว
เออกลายเป็นว่าเราอะไปคาดหวังว่า
อืม
เขาจะต้องพอเขาแต่งงานแล้วเขาจะต้องมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบแล้วพอเขาเลิกอ้าวเขาล้มเหลวว่ะมึงเคยได้ยินไหม
ใช่ ชีวิตเขาต้องดีแน่เลย อืม เคยค่ะ
เออ
แบบข่าวดาราอะไรอย่างเงี้ยเนาะแค่เลิกกันมีมีครอบครัวเลิกกันอะไรเงี้ยแล้วก็ไปตัดสินเขาจากภายนอกแล้วว่าแสดงว่าความรักของเขาต้องไม่ดีแน่ๆเลยเออ
อืมเขาล้มเหลวในชีวิต ใช่แล้วก็กลายเป็นความผิดพลาดของของตัวฉันเนี่ยของตัวคนที่โดนวิจารณ์เนี่ยเออแต่อย่างที่เทเลอร์บอกเลยความผิดพลาดมันไม่ใช่ความล้มเหลว
อืม อืมใช่ค่ะ
เออเว้ยมันไม่ใช่ความล้มเหลวเว้ยแล้วเราก็ลองมาฟังกันต่อว่าประสบการณ์ของเทเลอร์เนี่ยเขาบอกว่าแต่ประสบการณ์ส่วนตัวฉันไม่ได้บอกแบบนั้น
อืม
มันบอกว่าความผิดพลาดคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตขืองฉันอืมความอับอายที่คุณพบมันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของมนุษย์
อ ม อืม
ลุกขึ้นปัดฝุ่นออกจากตัวแล้วมองรอบตัวว่าใครยังอยากออกไปเที่ยวและระเบิดเสียงหัวเราะให้สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณบ้างเพราะนั่นแหละคือของขวัญ
อืม
อืม สิ่งที่เทเลอร์พูดมันดีมากๆเลยอะมันมีความผิดพลาดเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับทุกคนอะเกิดขึ้นกับเทเลอร์เกิดขึ้นกับไมค์เกิดขึ้นกับพี่เจน
อืมใช่ค่ะ
เกิดขึ้นกับทุกคน แต่ว่าไอ้สิ่งที่มันผิดพลาดที่เราคิดว่ามันโอเคมันเป็นความผิดพลาดของเรานะ
อืม
หรือคนอื่นอาจจะมองว่าผิดพลาด แต่เทเลอร์บอกว่าเออในช่วงเวลานั้นน่ะ เราอาจจะพบคนที่อยู่ข้างๆคุณแบบ
อืม
no matter what เลยอะแบบ
อืมไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็พร้อมที่จะ
อืม
support แล้วก็อยู่ข้างๆเหมือนเป็นตัววัดคุณภาพของคนรอบๆตัวเราด้วยนะอืม
เออเขาก็จะอยู่ตรงนั้นน่ะ เออใช่จริงๆรู้เลยว่าใครมีมีคุณภาพคุณภาพที่ดีอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ อืม
ซึ่งพี่ชอบมากๆเลยอันนี้ที่พี่ที่พี่อ่านเพราะว่าพี่เคยเจอเรื่องแบบเรื่องความผิดพลาดมาแล้วแล้วก็รู้สึกว่าเออจริงๆนะมันจะมันจะมีคนที่เข้ามาอยู่ในช่วงเวลาที่อยู่แย่มากๆจริงๆแบบ
อืม
no matter what แบบ
ใช่ค่ะ
อืมก็เลยคิดว่าเทเลอร์คงเจอมาหนักมากๆเหมือนกัน
อืมเนาะถ้าเราแบบว่าถึงจะไม่ได้อยากอ่านข่าวก็เถอะแต่เวลาคนแชร์มาตามโพสต์ตามโซเชียลเนี่ยก็จะเห็นเขาเปลี่ยนแฟนทีก็โดนสังคมมาตีตาและเออซึ่ง่
เนาะ แล้ว อืมเออใช
จริงๆมันเป็นเรื่องของเขานะ
อืมเรื่องส่วนตัว
เออมันเป็นความรักของเขาการที่จะเลิกลาหรือว่าการที่จะมีความสัมพันธ์กับใครมันก็เป็นเรื่องของเขากับเรื่องของ ความสัมพันธ์ของเขาอืม
อันถัดมาที่เทเลอร์พูดก็คือเรื่องของ รู้จักเก็บบางสิ่งและปล่อยบางอย่าง
อืม
ชีวิตเป็นเรื่องยากโดยเฉพาะถ้าคุณพยายามถือทุกอย่างเอาไว้ นี่คือคำพูดของเทเลอร์ ส่วนเรื่องของการเติบโตและเคลื่อนสู่บทใหม่ของชีวิต คือรู้จักเก็บและปล่อย ฉันหมายถึงว่าคุณควรเรียนรู้ว่าควรเก็บอะไรไว้ และอะไรที่คุณควรโยนทิ้งไป
อืม
คุณไม่สามารถเก็บทุกอย่างเอาไว้ ความโกรธแค้น ความเป็นไปของแฟนเก่า ความอิจฉาเมื่อเห็นคนที่เคยบูลลี่คุณได้รับการเลื่อนขั้น
อืม
ขอให้เลือกจะเก็บสิ่งใดไว้ และโยนสิ่งที่เหลือทิ้งให้หมด
อืม
อืม ตรงนี้พี่ก็ชอบมากๆ ชอบเป็นพิเศษด้วย เพราะว่าจริงๆเคยเป็นคนหนึ่งที่เก็บทุกอย่างเหมือนกัน เก็บทุกอย่างมาคิด เก็บเรื่องที่บางทีไม่ควรจะเก็บคำพูดของคนอื่น แบบสิ่งในอดีตมาคิดอะไรเงี้ยเออเก็บเป็นคนเก็บเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
ก็เก็บมาพูด เก็บมาวิเคราะห์ เออ พูดไม่ดี คำดูถูก คำพูดจาแย่ๆ หรือการกระทำที่ไม่น่ารัก อันนี้เก็บหมดเลย และสุดท้ายอ่ะ เก็บแล้วมัน มันรู้สึกว่า เอ้ย มันไม่ดีต่อตัวเราเองอ่ะเออ
อืมคนหนักก็คือตัวเราอืม
เออคนที่หนักคือตัวเรา เพราะเราเก็บ จนวันนึงรู้สึกน่าจะเสียใจกับคำพูดคำพูดนึงอะไรสักอย่างนึงนี่แหละ จนตัวเราแย่มากเลย วันนั้นรู้สึกแย่มาก แล้วพอมันแย่ที่สุดมันเหมือน ที่เขาบอกว่าแย่ที่สุดแล้วมันจะ เด้งขึ้นมาจริงๆนะ ก็คือว่า
อืม
วันนั้นคิดได้เลยว่าทำไมต้องรู้สึกแย่ขนาดนี้
เออ
วันนั้น วันนั้นเด้งขึ้นมา ทำไมต้องรู้สึกแย่ขนาดนี้ แล้วก็รู้สึกว่า เออ มัน มันคือเรื่องที่ไม่ต้องเก็บแล้วอะ เรื่องนี้ไม่ ไม่ใช่เรื่องที่ต้องเก็บ
อืม
มันเด้งขึ้นมาแล้วมันได้สติว่าแบบมันคือปัญหาของคนอื่นมันคือคำพูดของคนอื่นแล้วเราไม่สามารถ control อะไรได้นอกจากตัวเราเอง
อืม
อืมมันก็ทำให้เราปล่อยได้แล้วก็จะมีคำพูดหนึ่งที่เตือนตัวเองอยู่เสมอเลยก็คือเราจะเก็บขยะมาไว้ในบ้านเก็บขยะมาไว้ในืใจทำไมอย่างเงี้ย
อ ม อืม
จะเตือนตัวเองตลอดบางทีแบบรู้สึกคิดมากกับอะไรก็จะบอกเออจะเก็บ
ชอบมากเลยนะคำของพี่เจนว่าจะเอาขยะมาอยู่ในบ้านเอาขยะมาอยู่ในใจเราทำไมขอจด
จดเลยใช่ปะเออ
ในคำที่ชอบอืมจริงๆนะคะ
เออใช่จริงค่ะเพราะว่ามันเป็นคนที่คิดมากมาแล้วจนจุดหนึ่งมันคงไม่อยากคิดแล้วว่าแล้วมันก็ดีขึ้นนะหลังจากนั้นมันก็มันก็ปล่อยได้ง่ายขึ้นเหมือนที่เทเล่บอกว่าเออ
อืม อืม สิ่งไหนควรปล่อยสิ่งไหนควรเก็บ
ใช่
อืม
อืม ต่อมาก็คือว่าเมื่อเราสูญเสียเรากำลังได้รับกลับมาเช่นกันอันนี้คล้ายๆกับที่เราชอบพูดกันว่าสิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นดีเสมอ
อืม
อืมแต่เทเลอร์กล่าวว่าในชีวิตของคุณเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่พูดผิด
อืม
เชื่อคนผิดแสดงความรู้สึกน้อยหรือมากเกินไปทำร้ายคนที่ไม่สมควรทำร้าย
อืม
คิดมากเกินไปไม่คิดอะไรเลย และฉันจะไม่โกหกว่าความผิดพลาดเหล่านี้ทำให้คุณพลาดบางอย่าง แต่กำลังจะบอกคุณว่าเมื่อคุณสูญเสียบางอย่างไม่ใช่การสูญเสียทุกครั้งเพราะหลายครั้งที่เราสูญเสีย เราได้บางอย่างคืนมาเช่นกัน
อืม
พอฟังประโยคนี้แล้วย้อนกลับมาดูตัวเองเลยนะก็มีหลายครั้งที่เรารู้สึกว่าเราสูญเสียบางอย่างไปแล้วก็บางครั้งเราเสียดายแล้วก็เสียใจมาก
อืม
มันก็ต้องเคยเป็นเหมือนกันใช่ไหมเราเสียดายเนาะอืมแล้วเราก็จมอยู่กับความเสียใจนั้นเพราะว่าเราน่าจะเสียดาย
ใช่ค่ะ แบบ อืม แบบตอนนั้นน่าจะทำอะไรบางอย่างให้มันดีกว่านี้อืม
มันอะ อืม ใช่หรือว่ามันน่าจะมีวิธีแก้ปัญหา
ใช่
ได้เนาะ
มันน่าจะมีวิธีที่แบบไม่ทำให้คนคนนึงหรือว่าอะไรบางอย่างหายจากชีวิตเราไปอะไรแบบนี้อืม
อืม สุดท้ายเราอาจจะลืมคิดไปด้วยว่าเราเสียดายมันทำไมอะสิ่งนั้นมันอาจจะ
ไม่ได้เข้ากับเราก็ได้เนาะอืม
เออไม่ได้ ควรกับเราอะไม่ได้เป็นของของเราอะ
อืม
you belong with me อันนี้อาจจะเป็น you not belong อะไรประมาณเนี้ยเออก็ไม่ใช่ของฉันน่ะ
อืมใช่ค่ะ อืม
เออ เสียใจไม่ไหวแต่ว่าพอถ้ามองอีกด้านหนึ่งอะมันก็อาจจะเจอสิ่งที่ดี
อืม
สิ่งที่ดีกว่าไหมไม่รู้แต่เป็นสิ่งที่ดีอะ
อืมบางอย่างเวลาเราถ้าเราไม่สูญเสียอะไรบางอย่างไปเราก็อาจจะไม่เจออะไรที่ดีแล้วเข้ากับเรามากกว่าอืม
ใช่ มันเป็นโอกาสเนอะ
ใช่ค่ะ
อืมเทเลอร์บอกต่อด้วยนะว่าบางครั้งสิ่งที่ถูกต้องคือนั่งลงและขอโทษ บางครั้งคือการยืนหยัดต่อสู้ บางครั้งต้องหันหลังแล้ววิ่งหนีแต่คุณจะรู้ได้ยังไงว่าตัวเลือกไหนที่ถูกต้อง
อืม อืม
อืม ไม่ คุณไม่มีทางรู้เลยเธอกล่าวต่อว่า
อืม
แล้วฉันจะให้คำแนะนำอะไรแก่คนเหล่านี้ดีล่ะ ฉันไม่ทำแบบนั้นหรอก ข่าวที่น่ากลัวก็คือชีวิตอะเป็นของคุณ และข่าวที่เจ๋งที่สุดก็คือชีวิตนั้นเป็นของคุณ
อืม อื
อืมนี่เทเลอร์กล่าว
ม ปิดท้ายได้ดีมากนะคะก็คือเหมือนแบบว่าเรา
อืม
ไม่มีทางรู้เลยอะเพราะถ้ารู้อะเราก็ไม่เสียดายแล้วก็ไม่สูญเสียแล้วก็ไม่เสียใจใช่ไหมเราไม่มีทางรู้เลยว่า
ใช่
สิ่งที่เราเลือกหรือว่าสิ่งที่เข้ามาอันไหนมันจะดีหรือมันจะไม่ดีอะ
พี่มองว่าใช่เราไม่รู้แต่เชื่ออย่างหนึ่งว่าไอ้สิ่งที่เราเลือกตอนนั้นน่ะ
อืม มันก็คงจะดีที่สุดแล้วแหละอืม
ใช่ดีที่สุดณตอนนั้นแหละ
อืมแล้วระหว่างทางอะมันก็จะมีแบบ เปลี่ยนไปแน่ๆอยู่แล้วอะมันอาจจะดีมากกว่าเดิมเลยแล้วก็อาจจะแบบดิ่งลงเหวกว่าเดิมเลยมันก็อยู่ที่เราอีก
อืม
อืมที่บอกเลยว่าชีวิตก็คือเป็นของเรา
จริงเรามีสิทธิ์เลือกอะไรก็ได้ให้ตัวเอง whatever แต่ว่าการเลือกนั้นมันก็อย่างที่บอกดีหรือไม่ดีไม่รู้
อืม
มันดีที่สุดณตอนนั้น
ใช่ค่ะ สุดท้ายเลยนะคะ ขอหยิบยกคำที่เทเลอร์พูดก่อนที่เขาจะลงจากการกล่าวโอวาทค่ะ คือพวกเราล้วนถูกขับเคลื่อนด้วยสัญชาตญาณ ความอยากและความกลัว บาดแผลและความฝัน และบางครั้งพวกเราก็ทำมันพังทั้งหมด มีหลายสิ่งมากมายเกิดขึ้นกับพวกเรา แต่เราจะฟื้นตัวเรียนรู้จากมัน และเติบโตมากขึ้นเพราะสิ่งเหล่านั้น อันนี้อย่างที่พี่เจนบอกเลยว่า มันจะมีอะไรบางอย่างอะที่แบบ เวลาเราตกตกลงไปมากๆ จุดตกต่ำของชีวิตเราอะสัญชาตญาณของเราอ่ะมันจะฉุดให้เราขึ้นมาเอง
อืม
อืมซึ่งอันเนี้ย ก็เคยลองมานั่งพูดคุยกันเนาะพวกเราเคยมานั่งพูดคุยกันไม่ว่าจะเรื่องแบบ ปัญหาอะไรต่างๆก็ตามอ่ะพอเราดิ่งลงไปมากๆแล้วอ่ะมันจะมีแบบ ฮึดแบบนิดนึงแหละเสี้ยวนึงแบบมึงไม่ได้แล้วนะมึงต้องลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้
ใช่ ใช่
จริงๆค่ะมันเป็นสัญชาตญาณของของตัวเราจริงๆเนาะอืมไม่ว่าจะมีบาดแผลมากเท่าไหร่อ่ะ ตัวของเราสัญชาตญาณของเรามันจะ ค่อยๆทำให้เรากลับมา รักตัวเอง
อืม
ใส่ใจตัวเองมากขึ้นหรือหาใครสักคนที่เป็นที่พึ่งทางใจ
อืม อืม
ที่แค่เราได้ยินเสียงเราก็รู้สึกว่า โอเค เราค่อยๆสบายใจขึ้นอืมอะไรแบบนั้นเนาะอืมวันนี้นะคะไมค์กับพี่เจนก็มาหยิบยกคำพูดของ Taylor Swift เนาะ
อืม อืมใช่
ก็อาจจะทำให้คุณผู้ฟังได้ฉุดคิดหรือว่าเป็นสิ่งดีๆสิ่งที่ฮีลใจให้กับคุณผู้ฟังได้เหมือนกัน
ใช่
อืม
ค่ะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราคุยกันแล้วอาจจะไม่ถูกใจตรงไหนหรือแบบคิดเห็นต่างกันก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ
อืม คอมเมนต์เออต้องขอโทษแล้วก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้เนาะ
ใช่ สำหรับวันนี้นะคะก็ลากันไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android